เจ้าสำนักวิชาสวรรค์ท่านทำไมเชิญคนอย่างจวินจิ๋วเข้าสำนัก สวรรค์ที่ไม่มีพ่อแม่หญิงนางคู่ควรที่จะเข้าสำนักสวรรค์งั้นเหรอ หรือว่าสำนักสวรรค์เป็นที่ที่รับพวกเศษสวะหรือไง จวินยุนเสียว ลืมที่ข้าบอกพวกเขาไปแล้วหรือไง นายน้อยบอกว่าให้พวกเราเชื่อฟังที่จวินยุนเสียวพูด นี่นางกำลังด่าว่าดูถูกนายน้อยเราก็ยังต้องทนฟังอย่างนั้นเหรอ นายน้อยคิดจะทำอะไรกันแน่ จวินยุนเสียว เมื่อครู่ใครบอกว่าถ้าสำนักสวรรค์เชิญข้าเข้าสำนักเจ้าหัวมาให้ข้าเตะเล่นกัน นี่เจ้า เอ้ยช่างเถอะหัวของเจ้าก็ไม่ได้มีค่าอะไร ถ้าต้องเด็ดไม่ข้าเตะจริงๆข้าเองรู้สึกขยะแขยงขาตัวเองเลย เจ้าเก็บหัวเจ้าไว้เถอะจวินจิ๋วนี่เจ้า เจ้าสำนักสวรรค์ท่านจะรับนางจริงๆกันเหรอ ข้ากำลังคุยกับศิษย์น้องของข้า เจ้าสอดเข้ามาได้อย่างนั้นเหรอ คือข้า ตุ จวินจิ๋วข้อเสนอของข้าเป็นยังไงบ้างล่ะ ให้ข้าเป็นศิษย์น้องของท่านงั้นเหรอ งั้นอาจารย์ของข้าคือใคร อาจารย์ของข้าคือท่านพ่อของข้าเอง ซึ่งได้จากไปนานแล้ว ถ้าเจ้าเข้าสำนักข้าแล้วก็ข้าสามารถสอนเจ้าเอง เจ้าคิดดูก่อนก็ได้ ไม่ต้อง ข้าตกลงศิษย์พี่ ดีเลยดีเลย ศิษย์น้องผู้น่ารักของข้า ต่อไปเราก็มาดูแลซึ่งกันและกัน เจ้าสำนักชิง ท่านคงไม่ได้เมาหรอกนะ พูดจาเหลวไหลอะไร ทำไมสำนักกระบี่กับสำนักวิชาสวรรค์ต่างก็เป็นพวกไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย สำนักกระบี่ก็รับศิษย์ผู้สืบทอด สำนักวิชาสวรรค์ก็รับศิษย์น้อง ปรมาจารย์เจ้าสำนักที่ถูกฟังอยู่จะรู้ไหมนะว่าเขาได้รับศิษย์แทนท่านแล้ว ทำไมข้ารับศิษย์แทนท่านพ่อ เจ้ามีข้อข้องใจงั้นเหรอ แต่ต่อให้เจ้ามีข้อข้องใจข้าก็ไม่รับฟังหรอกถึงไงข้าก็พูดออกไปแล้ว ต่อไปจวินจิ๋วก็คือศิษย์ของข้าจริงเหรอวิ จึก อ้ายติดดองทำไมเจ้าถึงเอาเข็มมาแทงข้า ชายหญิงไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวกัน โชคดีที่แม่นางจวินใช้เข็มแทงเจ้าสำนักนั้นไป ไม่งั้นเกรงว่าเจ้าสำนักคนนั้นได้ตายแน่ๆ เสี่ยวจิวเอ๋อไม่เคยพูดกับข้าว่าชายหญิงไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวกันสักครั้ง แม่นางจวินชอบนายท่านแน่นอนว่าต้องไม่เหมือนใคร นายท่านก็โม้ไปเรื่อย ที่แม่นางจวินได้พูดกับท่านแบบนั้นก็ไม่ใช่เพราะจะคิดหลบยังไงก็หลบไม่พ้นหรอกเหรอ <laughs> ดังนั้นก็เลยขี้เกียจจะพูดกับท่านก็เท่านั้น ข้าคิดว่าเสี่ยวจิ๋วเอ๋อต้องชอบข้ามาก เสี่ยวจิ๋วของข้ายิ่งดูก็ยิ่งน่ากิน ข้าเลยอยากกินนางให้หมดทั้งตัว เอ้ยทำไมรู้สึกเย็นสันหลังวาบขึ้นมานะ บะหูแย่ <laughs> เจ้าหมอนั่นคิดจะทำอะไร ทำไมถึงได้ทำท่าทางเช่นนั้น จวินจิ๋วเจ้ามองอะไรอยู่นะ ไม่มีอะไร ท่านคิดจะเดินทางกลับสำนักเมื่อไหร่ จบงานเลี้ยงคืนนี้ อีก2 วันพวกเราออกเดินทางกลับสำนัก งานเลี้ยงคืนนี้ข้าไม่ขอเข้าร่วม อีก2 วันพวกเรากลับสำนัก ออกไปแบบนี้น่ะเหรอ หนึ่งสารเลวจวินจิ๋ว เดิมทีควรเป็นข้าที่ต้องโดดเด่นที่สุดในตำหนักนี้ ทำไมสุดท้ายถึงได้กลายเป็นนางไปได้ ข้าเป็นถึงบุตรสาวของจวินหมิงเย่ว ท่านแม่ทัพของกองทัพรัตติกาล จวินจิ๋วนางเป็นใคร ต้องมีสักวันที่ข้าจะต้องฆ่านางต่อหน้าทุกคน ให้นางอยู่ใต้แทบเท้าข้าให้ได้ ให้คนทั้งโลกรู้ว่าข้าจวินยุนเสี่ยวมีดีกว่านางร้อยเท่าพันเท่า ยังมีเวลาอีกครึ่งปีกว่าจะมีการแข่งขันใหญ่ของ5สำนัก ก่อนการแข่งขันครึ่งปีจวินยุนเสี่ยวต้องไปอยู่ที่สำนักกระบี่ มีเวลามากพอให้นางแสดงท่าทีโอ้อวด และก่อกรรมทำชั่วที่สำนักกระบี่ เสี่ยวจิวเอ๋อไม่อยู่ที่สำนักกระบี่ไม่กลัวนางจะหลุดการควบคุมหรือไง ไม่กลัว มีจั่วถีคอยดูนางอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นนะ แทบจะไม่มีใครในห้าสำนักที่สามารถคลายคาถาสะกดจิตที่ข้าใช้กับนางได้ นอกจากเจ้ากับหลิงยวน หากมีใครฝืนคลายคาถาของข้าแล้วก็จวินยุนเสียวไม่ตาย ก็ต้องกลายเป็นคนบ้า ข้ารู้อยู่แล้วว่าเสี่ยวจิวของข้านั้นเก่งกาจมาก ดังนั้นข้าจึงตั้งตารอ เสี่ยวจิวเอ๋อถ้าไม่ใช่เพราะถูกกายหยาบนี่สะกดไว้ นางจะต้องเก่งกาจกว่านี้แน่ ดังนั้นร้อยร่างกายนางแกร่งขึ้น จนสามารถทัดทานกับพลังของนางได้ น่าจะเป็นเวลาที่ข้าจะกินนางทั้งตัว เชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้น รสชาติของนางจะต้องเลิศรสมากเป็นแน่ มาหูเย่ เจ้าเข้าใกล้เกินไปแล้ว เมียว <laughs> เจ้าแมวน่าเกลียดขวางหูขวางตา แง่ จริงด้วยมาหูแย่ งานเลี้ยงห้าสำนักคืนนี้ข้าไม่อยากเข้าร่วม คนเยอะเกินไป เราไปดื่มเหล้ากันสองคนเป็นไง ดื่มเหล้าเหรอ ใช่ งั้นก็ตกลงตามนี้ ฟุบ เมียว ข้าจะลงขอไปซื้อเหล้า ในกำไรลิมิตของข้ามีเหล้าอยู่มากมายไปหมด วันนี้ข้าต้องดื่มให้ได้ เมียว ข้าถูกนายท่านทอดทิ้งอย่างนั้นเหรอ เมียว ทิ้งข้าไว้กับเจ้าหมูเย่วิปริตนี่ เหมียว เขาจะฆ่าข้าเหมียว ฟุบ เซียวจิวเอ๋อชอบดื่มเหล้ามากงั้นเหรอ เมียว ชิข้าไม่บอกเจ้าหรอก แต่ก็ช่างเถอะ ฟุบ เซียวจิวให้ความสำคัญกับเจ้าแมวบ้านี่มาก ถ้าข้าทำอะไรมันนางจะต้องโกรธข้ามากแน่ หีเมียว ปล่อยมันไปก่อนก็ได้ ไว้ข้าจะถามนางเอง เจ้ายังอยากให้ข้าอุ้มเจ้างั้นเหรอ เจ้าไปเองก็แล้วกันพรุบ ไอ้เจ้าหมอนี่จะรังแกกันเกินไปแล้ว หี ข้าจะฟ้องนายท่านเมียว